นะคะ
ได้แล้ว เก็บงานก่อนเลยสวัสดีค่ะ วันนี้วันแรกคึกคักเป็นพิเศษเลย ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยแล้ว
ค่ะ
ถึงเที่ยงเนี่ยตอนเนี้ยคนมาเยอะไหมในบูธเนี้ยเอาแบบคร่าวๆ
ก็เรื่อยๆนะคะ คนก็เข้ามาเดินกันเรื่อยๆเลย
เรื่อยๆวันแรกก็ดูแบบว่ายังไม่ค่อยเยอะด้วยวันศุกร์แห่งชาติด้วยสิ้นเดือนอีก
เพิ่งเคยมางานนี้ครั้งแรก
ครั้งแรกเออใช่นี่เป็นครั้งแรกของเชฟเกตเลยนะฮะ
ใช่
แล้วงานนี้ขายอะไรในงานจ๊ะ
มีเครื่องดื่มค่ะ ทั้งแบบสดชื่นแล้วก็แบบเมนูเด็กอ้วน
เมนูเด็กอ้วนที่ว่าเนี่ยนี่ดีเลยนะฮะเมื่อกี้ก็เห็น อินฟูเขาอุดหนุนมานะฮะนี่เขาอุดหนุนในนี้นะแล้วก็นี่เด็กอ้วนนะที่ว่านะฮะ แล้วก็มีน้ำส้มด้วยนี่น้ำส้มที่เคยขายในงานที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะฮะ
สายสุขภาพ ใช่
โปรโมทนิดนึงงานจัดถึงวันไหนอะไรยังไงคะ
งานจัดถึงวันที่ 5ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะโอเควันที่ 5นะคะบูธไหนครับ
5 ตุลาค่ะ บูธ F5
F57 นะคะก็อยู่เยื้องๆกับนี่เลยนะคะเยื้องๆกับนี่เลยนะคะพี่บิ๊กนะคะ
อยู่ข้างพี่บิ๊กเลยค่ะ
นี่ มาอุดหนุนกันได้นะคะ
เจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ ให้ดูเป็นหน้าเป็นตาก่อนในงานที่เซ็นทรัลเวิลด์เขาขายดิบขายดีมากแล้วก็มีมาขายด้วยนะนี่ มากันได้นะจ๊ะ